ฮัลโหลสวัสดีพบกับามอางชาแนลอีกแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้่ามอางจะพาไปเบิงบ่งผาบรรยากาศในการสร้างขบวนการอานามัยออกแงานรวมก็คือเพื่อคำนับผับตอนวันสำคัญของประเทศศาสตร์ของเฮานั่นเองน้นองก็ก็คือวันที่ซ้าวมังกรเป็นวันกองถับประศชนลาวนั่นเองเนาะกะ็คือว่าเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งเนาะเพื่อจะอ้าเป็น ประเทศศาสตร์เท่าใดน้อก็หย่อนการเชียนสละเหลือดเนี่ยของอ่าเพิออ่นว่าพี่น้องกองทับนอมเพื่อต่อสูป้ปดปล่อยศาสตร์เพื่อสิได้มากสันมดนะพี่น้องเราแต่ว่ามื้อน,นี้เพื่อเป็นการคำนับับตอนวันที่20มังกรก็คือวันกองทับอ,อี่เมนพวกเขาจะดมีการ อาเดินขบวนการออกแข่งงานเนาะเพื่อเป็นการคำนับถักต่อในการส่งเส้ยวันที่้ามกังกรนั่นเองเนาะก็คืออาขบวนการเศร้าหนุ่มประชนปฏิวัติเล้าในการขบวนการเนีงิเงล่าเนาะนี่คือและนอกจากนั้นก็เมนขบวนการเยาวชนท่านว่านั่นเองเนาะก็คือจะพาการเดินขบวนเพื่อสร้างขบวนการในการเก็บกรรมเพื่อตอนหาวันสำคัญดังกล่าว

เราจะทำขาดได้ทีนี 4, ่ก็เรียว่ามือนี้มันขาดเลยทุกทีหูแล้วออกไปขะเด้อยตะพเป็นส้ายมอต้นนี่นับตะพอบงมาม,นมหนึ่งม, 3, ม, 4, มีมสามใครได้จังเยเรหรับปัญหาทีหนึง่งที่เ้ามาอยู่รวมกันเนี่ยนี่แห้งเต็กเลยดิเป็นบ่อเกิดเขา การแพรเสื้อพญาเดินนีเด้อตอเต้มันจะเป็นตองไปเอิ้นมาเบ้าตัดทมใหม่ปะตัดทมใหม่ปะ,ปะจันสุดสวย วิดีโอมาเดี๋ยดีมหันมต้นมหอนม่บรรดาอาจารย์สวยทางไลน์สังสวยและกระั้งหล่ออืมมาสีมาสี มอสซีมอสีมาพีด้อมอสีมอสีมอสีมหาจันมอสีมอสซี มหกไปห้าจานมันเด้อมสี่มาพี่ลูกโมสี่วิดีโอตอนนี้กำลังเตา่าเตา่าโฮมลูกลูกเฟซเปเก็บเหนียวมสี่มาพี่ลูกโมสี่ไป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 อันนี้แล้วส่งพมลอ,อันนี้แล้โตมันรอะนะ คันตาเตโดนกัรอเตโดนละไรมอสีตอนนี้กำลังแยกใหญ่กันไปเก็บขีงยังตามจุดต่างๆที่ได้กำหนดไว้ จุ่มน้ำมอห่มอหายกมือกันเนี่ม้อนึงยกมือกันแน่ม้อนึงโบมีเสียงตอบฮะพี่นามะห้กล่องพี่เด้อมอฮกมอฮกมอฮกไปพอแล้วอยู่น้ำกัานอะไรลูกเอ้มอสียกมือเนี่ยนี่ครบแล้วบ่ครบแล้วบ่ครบแล้วมีแต่ เข้าออกไปทางหนาประตูหงเฮียนและเก็บขึ้นมาหอดเพื่อนห่านแมกิดเนาะโอเคเนาะโอเคเขาใจบะคันชันลุยตอนนี้เขากำลังมาเก็อาขี้เนือบริเวณแขมทางทางเขาหองเฮียนเนาะแต่ซ้ำแยกเบื้องใต้ห้าซ้ำแยกเบื้องเนื้อ โอเคเก็บเลยบระเดี๋อยู่ซองผักคางเด้ออยู่ซองผักซองผักซองผักเก็บเบิร์ดเอ็มหล่อเอ็มหล่อเก็บแล้วไปทีมเก็บหักซ้าสิ่งแวดล้อมเก็บเบิร์ดเป็นกวดเป็นแก้วกันะอยู่ภาคนี้เนี่ยลูกอยู่ภาคนั้นเนี่ยไปเนี่ยผักนั้นกลับไปเก็บเก็บ ยุดยุดหันไปกับไปเบิร์ดไปกับไปเบิร์ด้าเบิร์ดหันเยยอนเล เก็บเลยเก็บเก็บฮนะน่ะโหเก็บลูกเก็บตัวนี้กำลังยางมาหอดบริเวณนนะ้ำที่เลี่ยนถึ Kẹp bớt đeo đi ha quân nằm bọn nằm pa ừ kéo luôn kẹp นี่นี่เก็บเก็บมาเลยเก็บมาเก็บมาเหมือนและเขงฮะเดียวนี้เต็มแล้วเต็มแล้วเก็บเก็บ khen kim <laughs> luôn kép kim luôn kim để khen kim nè nhưng kim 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 ฮันนี่เคิงคูนคูนเคิงเอ้าข่าวสารเก็บลูกเก็บ

เออเคงกันอยู่นานอยู่แล้วเอาเตรียมแนมมากรอพี่หนึ่งสองสามอ้้ตายพักบ่อนวันนี้กันแน่แล้วพี่อนๆสำหรับภาบรรยากาศในการเก็บขี้เงียหรือว่าในการอ่า ทางกระบวนการกำลังผับต่อจะเป็นภาพบรรยากาศทิวนาหักชุดๆเนาะสำหรับมองนักเรียนแต่ละห้องแต่ละคนเนาะก็คือมีทางกระบวนการสนุนประสประนปฏิบัติลาบรายการทางกระบวนการเมยยิ่งรายการกระบวนการของเยงาวชนทันว่าน,นั่นเองเนาะก็คือว่าเป็นกระบ,บนวนการที่ว่าโดดฟื้นและการเห็นได้เชิงความสมคบและก็ความสำคัญนะี่น้องวสำหรับเพื่อนๆคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจสำอางในเด็กใน้องเด็กสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย thank <laughs> you